สำหรับชาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม สิบสี่ มกราคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงการเงินมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เจ้านายเพื่อนร่วมงานและลูกค้า ซึ่งจะส่งผลให้รายได้เพิ่มขึ้น และมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น อย่างไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะมีการใช้จ่ายเงินเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต เช่นการซื้อบ้านคอนโดหรือการลงทุนในธุรกิจ ซึ่งแม้จะเป็นการใช้จ่ายก้อนโตแต่จะนำมาซึ่งความมั่นคงในระยะยาว ในช่วงครึ่งปีแรกดวงโชคลาภอาจไม่โดดเด่นนักการเสี่ยงโชคอาจไม่ได้ผลตามที่หวัง ดังนั้นควรระมัดระวังในการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคในช่วงเวลานี้ เพื่อเสริมดวงการเงินควรทำบุญในลักษณะที่ให้ชีวิตสัตว์หรือบริจาคโลงศพ ซึ่งจะช่วยเสริมสิริมงคลและเพิ่มพูนโชคลาภให้กับชีวิต โดยรวมแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีธนูในด้านการเงิน หากมีการวางแผนการใช้จ่ายและการลงทุนอย่างรอบคอบจะสามารถสร้างความมั่นคงและความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน สำหรับชาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม สิบสาม มกราคม ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงการงานของคุณมีแนวโน้มที่ดีขึ้น หากก่อนหน้านี้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือประสบปัญหาในงานช่วงเวลานี้สิ่งต่างๆกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น นอกจากนี้คุณยังได้รับการสนับสนุนและความช่วยเหลือที่ดีในด้านการงานมีโอกาสในการร่วมหุ้นลงทุนหรือเข้าสู่สังคมกลุ่มใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการงานของคุณ อย่างไรก็ตามควรทำงานอย่างพอประมาณและหลีกเลี่ยงการหักโหมเกินไปเพื่อป้องกันผลกระทบด้านสุขภาพ การทำบุญในสถานที่ใกล้น้ำเช่นวัดอรุณราชวรามจะช่วยเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ ราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นราศีที่มีพลังแห่งการแสวงหา และการผจญภัย การเสริมดวงสำหรับชาวราศีธนูจึงควรเน้น เรื่องการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองและส่งเสริมโอกาสในด้านต่างๆ เช่นการงานความรักการเงินและสุขภาพ ดังนี้ หนึ่ง การเสริมดวงด้านการงาน วัตถุมงคล หยกสีเขียวหรือนิลสีดำ ช่วยเพิ่มความมั่นคงและเสริมบารมี การทำบุญ บริจาคหนังสือให้ห้องสมุด หรือการศึกษาเพราะราศีธนูชอบการเรียนรู้และแบ่งปัน เคล็ดลับ วางแผนเป้าหมายในงานอย่างชัดเจน และเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ สอง การเสริมดวงด้านการเงิน วัตถุมงคล พกเครื่องรางรูปช้างหรือกวางเสริมความมั่งคั่งและโอกาสทางการเงิน การทำบุญ บริจาคเงินเพื่อสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวกับการศึกษาศาสนาหรือการเดินทาง เคล็ดลับ เก็บเงินในกระเป๋าสตางค์สีม่วงหรือน้ำตาลเพื่อเรียกทรัพย์ สาม การเสริมดวงด้านความรัก วัตถุมงคล โรสควอตหินแห่งความรักช่วยดึงดูดพลังงานด้านความรักที่บริสุทธิ์ การทำบุญ ร่วมทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือผู้สูงอายุ เคล็ดลับ เปิดใจเรียนรู้จากความสัมพันธ์เก่า และไม่ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งใหม่ สี่ การเสริมดวงด้านสุขภาพ วัตถุมงคล อำพันช่วยดูดซับพลังลบและเพิ่มพลังบวก การทำบุญ บริจาคยาหรือร่วมสนับสนุนกิจกรรมเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ป่วย เคล็ดลับ หมั่นออกกำลังกายกลางแจ้งและรับพลังจากธรรมชาติ เช่นการเดินป่า ห้า สีมงคลเสริมดวง สีมงคลประจำราศีธนู สีม่วงสีส้มสีทองและสีฟ้า การใช้สีเหล่านี้ในเสื้อผ้าของใช้หรือเครื่องประดับจะช่วยเสริมพลังและเพิ่มโชค หก การไหว้เสริมดวง พระพุทธรูปปางมารวิชัย สักการะเพื่อขอพรด้านปัญญาและความสำเร็จ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญวัดที่มีวิวธรรมชาติ เช่นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาหรือใกล้แม่น้ำ การเสริมดวงควรทำควบคู่กับการทำความดีและความตั้งใจในสิ่งที่ทำจะช่วยให้พลังงานดีๆส่งผลต่อชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับชาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม สิบห้า มกราคม ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงความรักของคุณมีแนวโน้มที่ดีสำหรับคนโสดมีโอกาสพบกับคนที่ใช่และสานสัมพันธ์ใหม่ๆ ควรเปิดใจและกล้าเริ่มต้นการพูดคุยกับคนที่คุณสนใจ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองหรือคนรักแล้วความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและความเข้าใจกันมากขึ้น ควรใช้เวลาในการสื่อสารและทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับความรักในช่วงเวลานี้ ควรพิจารณาให้รอบคอบและถามใจตัวเองให้ดีเพื่อให้การตัดสินใจนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสม สำหรับชาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม สิบสี่ มกราคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านสุขภาพโดยรวมถือว่าแข็งแรงดีอย่างไรก็ตาม ควรให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองอย่างต่อเนื่องการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยรักษาสุขภาพที่ดีตลอดทั้งปี นอกจากนี้ควรระมัดระวังการเดินเหินและรักษาความสะอาดของร่างกายให้ดีเนื่องจากมีเกณฑ์ปวดหัวหรืออาการไม่สบายที่อาจเกิดขึ้นได้ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด อย่าลืมรับประทานยาตามที่กำหนดและควรระวังการขี้หลงขี้ลืมในช่วงนี้ การตรวจสุขภาพประจำปีและการดูแลสุขภาพจิตใจก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรหาวิธีผ่อนคลายความเครียดเช่น การทำสมาธิหรือกิจกรรมที่ชื่นชอบเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ วัตถุมงคลสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม มักเกี่ยวข้องกับการเสริมดวงชะตาในด้านโชคลาภ การเดินทางความสำเร็จและการปกป้องคุ้มครอง โดยมีตัวเลือกที่เหมาะสมดังนี้ หนึ่ง หินหรืออัญมณีประจำราศีธนู เทอร์ควอยซ์เสริมโชคลาภและช่วยปกป้องจากอันตราย ไพฑูรย์เสริมความมั่นคงทางจิตใจและนำโชคลาภ อเมทิส เสริมพลังงานบวกและช่วยในการตัดสินใจที่ดี สอง พระเครื่องหรือเครื่องราง พระปางอุ้มบาทช่วยเสริมดวงเรื่องโชคลาภความราบรื่นในชีวิต พญานาคเหมาะสำหรับผู้ราศีธนูที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการแสวงหาความสำเร็จ ตะกรุดคุ้มครอง เสริมความปลอดภัยในการเดินทางและการทำงาน สาม สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับราศีธนู ธนูและลูกศร สื่อถึงความมุ่งมั่นและการเดินทางเพื่อเป้าหมาย ม้า สัญลักษณ์แห่งพลังและอิสรภาพ สี่ เครื่องประดับเสริมดวง จี้หรือสร้อยคอที่มีสัญลักษณ์ธนู กำไลหินนำโชค ใช้หินประจำราศี แหวนเงินหรือทองที่ประดับด้วยหินนำโชค ห้า พืชหรือของมงคล ต้นไผ่กวนอิม เสริมพลังงานดีและความก้าวหน้า เหรียญนำโชค เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือบ้านเพื่อเสริมโชคลาภ หากสนใจวัตถุมงคลใดควรเลือกสิ่งที่เชื่อมโยงกับความศรัทธาและความสบายใจของตัวเอง เพื่อให้เกิดพลังงานที่ดีและเสริมดวงได้อย่างแท้จริง สำหรับคนที่เกิดในราศีธนู ช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม สิบห้า มกราคม หากคุณต้องการเสริมดวงในการซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงโชคในด้านต่างๆ มีเคล็ดลับที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง เลขนำโชคประจำราศีธนู เลขที่มักจะเป็นเลขมงคลของชาวราศีธนู ได้แก่ เลข สาม ห้า แปด และ เก้า ลองเลือกเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด หรือตัวเลขเหล่านี้มาผสมกันเพื่อสร้างเลขเด็ดในลอตเตอรี่ สอง วันมงคลในการเสี่ยงโชค วันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับการเสี่ยงโชคของชาวราศีธนู ช่วงเวลามงคลคือช่วงสายถึงบ่าย เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สาม สีมงคลเสริมดวงการเงิน สีที่เหมาะกับชาวราศีธนูเพื่อเสริมโชคลาภ ได้แก่ สีเหลือง สีทอง สีส้ม การเลือกซื้อสลากจากคนขายที่มีสิ่งของหรือการตกแต่งในโทนสีเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงได้ สี่ สถานที่ซื้อลอตเตอรี่ ลองเลือกซื้อที่วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรู้สึกศรัทธา สถานที่ที่มีน้ำหรือใกล้แหล่งน้ำเช่นริมแม่น้ำท่าน้ำอาจนำโชคดีมาให้ชาวราศีธนู ห้า เสริมดวงก่อนเสี่ยงโชค ทำบุญหรือบริจาคเกี่ยวกับการศึกษาเช่นหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียน บริจาคเพื่อช่วยเหลือสัตว์เช่นอาหารสัตว์เพื่อเสริมความเมตตาและโชคลาภ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้อาจช่วยให้คุณเพิ่มโอกาสในการได้รับโชคลาภจากลอตเตอรี่ได้